เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะหลังจากที่อาตมาได้นำสิ่งของมาช่วยคุณยายแล้วนะก็ ทราบว่านะคุณยายนั้นไม่มีห้องน้ำใช้ นะเพราะว่าห้องน้ำของท่าน ชำรุด นะเริ่มจากท่อนะท่อกลมนั้นก็ผุ ฝาก็ผุกร่อนแล้วก็ตัวโถก็สูง นั้นท่านก็กลัวที่จะพังลงไปท่านก็ไม่ได้ใช้ นั้น อาตมาก็เลย ได้นำช่างมา เปลี่ยนให้ ท่านใหม่ซ่อมแซมให้ใหม่
เดินตัวเปล่ายังเหนื่อยอะ
ต้องคว่ำหน้าคว่ำหน้าว่าน้ำออก
ความลงออกความหน้า ราดก่อนครับดิ
ทำยาก ไม่เหมือนทำใหม่
มันได้แน่ จริงออกตีมึงอ่ะ ถังนี่ออกมาก่อนเลยดิ ถอนหน่อยถอน
กลิ้งมาได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ถึง นี่มา ลองตีตี
นี่ก็คือ สภาพของ ห้องน้ำของคุณยายอันใหม่ นะเราก็เปลี่ยนให้หมด นะตั้งแต่ถัง ตั้งแต่ฝาแล้วก็ตัวที่เป็น ที่นั่ง หรือว่าคอห่าน นะก็ทำให้ต่ำลง แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะคุณยายท่านจะได้ใช้ งานได้ง่าย นะก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย สำหรับการ เปลี่ยนห้องน้ำให้คุณยาย วันนี้ก็ทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วปรับปรุงใหม่นะเดี๋ยวเราจะไปถามคุณยายว่า ใช้การเป็นยังไงบ้าง เจริญพรคุณยาย ก็อาตมาได้ ทำการซ่อมแซมห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
คุณยายได้ใช้บ้างยัง
ใช้แล้วค่ะ ดีมากค่ะ
อ๋อได้ใช้แล้วนะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องข้ามมาฝั่งนี้แล้ว
ค่ะ
ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็ใช้ที่นู้นได้เลย
ค่ะ
อ๋อใช้ดีนะ
ค่ะ ดี
อ๋อจ้ะ
ขอบคุณ
ญาติโยมทุกท่านหลังจากที่สร้างห้องน้ำให้คุณยายเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมา ชำระสตังค่าอุปกรณ์ นะทั้งหมดก็ 2,800 บาท นะเดี๋ยวก็ไป จ่ายเงินกัน 2,800 นะ
ทอน200ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เรียบร้อยนะโยมจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ